กะเพราเนื้อครับ ชาลอตครับ แวมไพร์ครับ ตัววุ่นวายครับ มากะลองครับของร้านสุรีนะครับ มันถูกมาก หล่อน่ารักใจดี เป็นชาลอตครับ ติดแอป Lazada สิครับผมเข้าแล้วออกไม่ได้เลยว่าผมต้องช็อปทุกวันทุกคืนทั้งวันทั้งคืนตลอดเวลาครับ เธอทำชีวิตฉันอ๋อโอเคเธอทำชีวิตฉันให้มันเริ่มวุ่นวายแต่พอมีเธอก็คิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว <laughs> ถ้าอยากจะฟังเต็มๆเนี่ยไปฟังกันได้นะครับอย่างคู่กัน เล่นโทรศัพท์ครับ เล่นโทรศัพท์ครับ เร็วๆ